ดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเตือนแอนโทนีปีกจอมลีลาชาวบราซิล ระวังโดนเตะจนเจ็บแน่ ถ้าไม่เลิกนิสัยโชว์ลีลาใส่คู่แข่ง โดยแอนโทนีย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการแสดงทักษะที่ไม่จำเป็นในการเล่น เช่นโชว์เหนือควงบอลหมุนรอบตัว จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ล่าสุดเบอร์บาตอฟกล่าวว่า ผมคิดว่าเขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ดี แต่อย่างไรก็ตามในสายตาของผม บางครั้งเขาก็สมควรโดนวิจารณ์เพราะเขามักแสดงความอวดเก่งในสนาม และพยายามทำให้คู่แข่งของเขาดูเหมือนเป็นคนโง่ ด้วยแนวทางการเล่นในด้านลบ ผมคิดว่าบางครั้งเทคนิคของเขามันไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลย พวกเขาพร้อมที่จะเตะคุณจนเดี้ยง และคุณจะไม่ได้รับความเคารพจากผู้เล่นที่เป็นคู่แข่งของคุณสำหรับแอนโทนีแม้จะถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องสไตล์การเล่น แต่เจ้าตัวก็ยังคงยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนวิธีการเล่น อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้เขาทำไปได้ทั้งหมด 9 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 33 นัดรวมทุกรายการ